สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัด และช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ วันนี้ส้มกับโจนำภาพปราสาทนครหลวงมาฝากนะคะ ที่นี่นะคะก็อยู่ที่อยุธยาค่ะ ก็หลังจากที่เราเดินขึ้นไปนะคะ ตรงนี้มองไปจะเป็นชั้นสองนะคะ ก็เป็นจุดที่ถ่ายรูปได้สวยงามค่ะ แต่ถ้าเราขึ้นไปข้างบนสุดนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยมองไปข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะเห็นมณฑปอยู่ข้างหน้าค่ะ ที่นี่อยู่ที่จังหวัดอยุธยานะคะ แล้วก็เป็นศิลปะการก่อสร้างผสมผสานระหว่างไทยกับขอมค่ะ และนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เป็นบริเวณโดยรอบก่อนนะคะ แล้วเราจะมองไปเห็นตัวมณฑปค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่มณฑปแล้วนะคะ ค่ะ ก็คือตรงนี้ และเดี๋ยวเราก็จะได้สักการะพระพิฆเนศที่ประทับนั่งอยู่บนหัวกะโหลกนะคะ ตรงนี้นะคะ วันที่เราไปเนี่ยก็มีคนมาบูชาสักการะมากมายเลยค่ะ แล้วพอเราขึ้นไปด้านในนะคะ ขึ้นไปด้านในบนหนบนี้นะคะ เราก็ยังพบกับ อ่ารอยพระพุทธบาทสี่รอยด้วยกันค่ะ ก็เป็นการซ้อนทับกันนะคะ แล้วก็มีพระพุทธรูปอยู่ตามมุมต่างๆให้สักการะด้วยค่ะ วัดแห่งนี้นะคะ ชื่อว่าวัดนครหลวงค่ะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของวัดนะคะ ซึ่งเรียกว่าปราสาทนครหลวงค่ะ เป็นศิลปะแบบขอมแล้วก็ไทยผสมกันนะคะ และต้องบอกว่าบางท่านอาจจะไม่เคยไปที่นี่นะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะอยู่นอกเมืองสักนิดนึงค่ะ แต่ว่ามีความสวยงามแล้วก็น่าสนใจมากๆ อยากให้เพื่อนๆแวะไปนะคะ แล้วก็ไปถ่ายรูปแล้วก็สักการะพระพิฆเนศบนหัวกะโหลกนะคะ แล้วก็รวมไปถึงรอยพระพุทธบาทสี่รอยด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ส้มกับโจต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ